สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสุขบ้านนาพี่น้อง สิมาเฮ็ดแกงไส้หมูหรือว่าเครื่องในหมูพี่น้อง นี่ก็มีฟักพี่น้อง ฟักที่ว่าหั่นไว้แล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ เป็นฟักพี่น้อง พี่น้องก็จะไปรับชมไปติดตามพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดฟักกินพี่น้อง แกงฟักใส่หมู แล้วก็มีขาไก่แน่พี่น้อง ขาไก่ก็สิมีอยู่ประมาณอยู่สี่ห้าตอนพี่น้องเนาะ ขาไก่ ขาอกไก่พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุขพี่น้อง บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวมันสิห่างพี่น้องเนาะ ไปรับชมเลยพี่น้อง วิธีเฮ็ดแกงจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าหั่นลงหม้อแล้วพี่น้อง พี่น้องไปเด้อ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โคตรทนๆ พี่น้อง พี่น้อง นี่ก็เป็นฟักพี่น้อง เป็นฟัก เพราะว่าสิใส่แกงพี่น้อง นี่ก็เป็นแกงพี่น้องเฮ็ด แต่ว่าสู่เขากินพี่น้อง เพราะว่าเฮาเข้าเช้า เฮาต้องเตรียมกับข้าวพี่น้อง เตรียมทุกอย่างเลยพี่น้อง เพราะว่าเข้าเช้ามา เข้ากะ 4 โมงพี่น้อง เฮาเตรียมกับข้าวให้เขากินพี่น้อง โอ้ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ แซ่บ มากิน กินหนึ่งกับวันแซ่บเลยพี่น้อง เด้อพี่น้อง เป็นขาอกไก่พี่น้องเห็นบ่ ผ่าครึ่งพี่น้อง ขาอกไก่ผ่าครึ่ง แต่ว่าคนเขากินหลายพี่น้องก็ต้องผ่าครึ่งพี่น้องเนาะ หั่น นี่ก็เป็นพวกไส้หมูพี่น้อง มีไส้หมูแล้วก็หัวใจหมู ตับหมูพี่น้อง ไส้หมูจะคิวพี่น้อง ไส้หมูนี่จะคิวพี่น้อง คิว นี่เป็นตับพี่น้อง ตับมัน ตับหมูเห็นบ่พี่น้อง ตับหมูตัวนี้ แต่ว่าปรุงให้พี่น้อง แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ ซิมอีกเทื่อนึงพี่น้อง วิธีเฮ็ดพี่น้อง เห็นก็บ่ยากพี่น้อง แกงพี่น้อง วิธีการที่มีเฮ็ดแกงแบบไทย แบบไทย แบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง แบบใส่พริกธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าอยู่แบบอยู่ในเมืองหยังก็มีพริกแกงพี่น้องเนาะ ใส่พริกแกงนำพี่น้อง ให้มันหอมพี่น้อง ฟดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพี่น้อง อุ้ย ฟดคักอีหลี หอมพี่น้อง พี่น้อง เอาถึงก่อน ปิดหม้อได้พี่น้อง แล้วซิมอีกทีพี่น้อง ถ้ามันสุกพี่น้อง เพราะว่ายังทันสุกพี่น้อง น้ำกำลังฟดกำลังเดือดพี่น้อง รอถ้าแต่ฟักพี่น้อง แต่ว่าไก่สุกแล้วปุ๊บ ใส่ฟักทีหลังพี่น้อง ก็ใส่ก่อนไว้เปื่อยก่อนพี่น้อง เปื่อยก่อนผู้บ่ได้กินพี่น้อง ฟักนี่ <coughs> มาเบิ่งพี่น้อง ผู้สาวเฮ็ดอิหยัง ซอยหั่นพริก เอ้ย ใครวะ โทรศัพท์ผู้สาว ไม่อะไร ไม่เอา ไม่เอาน้อย เอาเยอะๆ ใช่ไหม <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็มีของที่บ้านเขามาพี่น้อง นี่เด้เนาะ สะโพกไก่พี่น้อง สะโพกไก่ โอ้ หนักๆๆ พี่น้อง นี่ไปตั้งกล้องเขามื้อนึง เป็นพวงมาแต่ตลาดพี่น้อง หมูสันนอก สะโพกไก่ เห็ดผงกระสือพี่น้อง พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้อง เห็นหน้า เพราะว่าเพิ่นอายพี่น้อง อายกล้อง เป็นคนไทยใหญ่พี่น้อง หรือว่าคนกะเหรี่ยงพี่น้องเนาะ บ่กล้าถ่ายพี่น้อง จับกล้องให้ แซ่บบ่ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เปื่อยบ่ แซ่บ คอยซิมไส้หมูพี่น้อง ซิมไส้หมูมันสิเปื่อยบ่ ยังเปื่อยพี่น้อง ยังอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เป็นเปื่อย หยาบอยู่หน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง พี่น้อง นี่เป็นระบบพี่น้อง หนัง ก็ซอยแชร์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มา ที่ไหน พม่าเด้อ
พม่า พม่า ภาษาอะไร
กะเหรี่ยง พระนี่หว่านี่
ใช่ครับ
ถ้าดึงก็ไม่ออกได้ไหม ผู้หญิงได้ไหม ปุ้ง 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 โอ้ โอ้ เพราะว่าข้าวเช้าต้องเตรียมของพี่น้อง เตรียมของทุกอย่าง เตรียม เพราะว่าข้าวเที่ยงมาก็สิเฮ็ด <coughs> บ่ดื้อพี่น้องเนาะ ข้าวเที่ยงมาก็บ่ได้เตรียมหยัง แต่ว่าพวกบ่มีของ บ่มีหยัง เฮาก็ตรียมนำหลังพี่น้อง ก็จะฟักใส่ไฟใส่ผักอีกพี่น้อง ไปพี่น้อง ใส่ฟัก กดแล้วนี่ ใส่เกลือนะ น้ำก่อนนะ ใส่ ใส่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ขอจบคลิปพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง สุดท้าย เจอคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ได้เจอคลิปหน้าพี่น้อง ขอปิดคลิปพี่น้อง มื้อนี้ซิมไก่พี่น้อง แอบ ไก่สุกแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เจอคลิปหน้าพี่น้อง